จองกุ๊ก BTS เป็นนักร้องป๊อปเอเชียที่ดังที่สุดในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมา สวัสดีทุกคนค่ะ หนุ่มจองกุ๊กหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ เป็นนักร้องป๊อปเอเชียที่ดังที่สุดในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมา ตามการจัดอันดับการวิเคราะห์จาก Famous Birthday เว็บไซต์บันเทิงของสหรัฐอเมริกา ที่ไม่เพียงแต่จัดอันดับคนดังเท่านั้น แต่ยังมีผู้มีอิทธิพลในหมวดหมู่สำหรับความนิยม เขาติดอันดับที่ ยี่สิบสอง ใน สามสิบ อันดับแรก จองกุ๊กเป็นสมาชิกวง BTS ที่ได้รับความนิยมสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จองกุ๊กพิสูจน์ให้เห็นถึงการยอมรับและความนิยมในระดับสูงของเขาในฐานะนักร้องป๊อประดับโลก ในขณะที่เขาเป็นคนดังในเอเชียเพียงคนเดียวที่ติดอันดับนักร้องป๊อป สามสิบ อันดับแรก และกลายเป็นนักร้องป๊อปยอดนิยมของเอเชียตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีคนดังประเภทดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเลดี้กากา เจนนิเฟอร์โลเปส วันไดเล็กซัน เซนมาลิก โบเนลมาส บียอนเซ่ เทเลอร์สวิฟต์ และจัสตินบีเบอร์ เขายังเป็นคนดังเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และเป็นคนดังชาวเกาหลีใต้ที่เกิดในปูซานมากที่สุดนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ด้วยเหตุนี้จองกุ๊กแสดงให้เห็นถึงความนิยมเป็นอย่างมากตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ในหมู่คนดังเกิดวันที่ หนึ่ง กันยายน จองกุ๊กเป็นครั้งที่สองที่นิยมมากที่สุด คนดังนะคะที่เป็นนักแสดงหญิงที่รู้จักกันดีคือเซนดายา ในบรรดาคนดังที่มีสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ ราศีกันนะคะ จองกุ๊กเป็นคนดังเอเชียที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่เป็นชาวราศีกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมของเขาแม้จะอยู่ในประเภทนี้ก็ตามในขณะเดียวกันจองกุ๊กกำลังแสดงอิทธิพลอย่างมากในฐานะนักร้องเกาหลีบนโซเชียลมีเดียมากมาย จองกุ๊กติดอันดับ เคป๊อปที่มีผู้ค้นหามากที่สุดของ Google เป็นเวลา สี่ ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ ติดอันดับไอดอล เคป๊อปที่มีการค้นหามากที่สุดของ YouTube เป็นเวลา สอง ปีติดต่อกัน ติดอันดับ Top Star K-pop ของ Tumblr ในปี สองพันยี่สิบ เป็นเวลา สาม ปีติดต่อกัน และติดอันดับ TikTok ยอดการรับชมรายการทั่วโลกและใน Twitter ค่ะ เขาติดอันดับที่หนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด และคนที่ถูกรีทวิตมากที่สุดในเกาหลีในปี สองพันสิบแปด ติดอันดับที่หนึ่งในทวิตที่มีคนรีทวิตมากที่สุดในโลกในปี สองพันสิบเก้า และอันดับที่สองในปี สองพันยี่สิบ ทวิตที่มีคนรีทวิตมากที่สุดในโลก ยอดการรับชมแบบสดๆใน V Live นะคะ ยอดการรับชมสูงกว่า ยี่สิบสอง กว่าล้านคนในเวลาเดียวกันความนิยมของจองกุ๊กนะคะได้เปล่งประกายหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากความสามารถอันหลากหลายของเขานะคะ ทั้งการแสดงบนเวที ทั้งการร้องเพลง ภาพลักษณ์ที่น่าทึ่งที่โดดเด่นของเขา ทำให้จองกุ๊กได้รับความสนใจจากแฟนๆมากมาย และสามารถดึงดูดความสนใจบนเวทีได้เสมอ เป็นมักเน่ทองคำสมชื่อฉายาจริงๆค่ะ สำหรับหนุ่มจองจองกุ๊กแห่ง BTS คนนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ